หาต้นไม้ใหญ่ๆกันได้เวลาแล้วชอบกันเวลากดเนี่ยต้องหาต้นไม้ใหญ่ที่สุดต้องไปหาต้นที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ อ้าวพี่ตาสวัสดีครับ เราต้องไปหาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด ที่มีอยู่ในดูป่าใช่ไหมฮะ เราต้องหาต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดอุ้ยปิดเทอมแล้วเหรอไปซอยสั้นคะเปิดไม่เปิดจะทำยังไงเนี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปหาต้นไม้ใหญ่
ไปฝากไว้ตรงนู้นแล้ว
ไปอินเดียเนี่ยรู้ป่ะวันนี้อยากไปอินเดียมากเลยอ่ะอ้าวรองเท้าหาย
ข้างในครับอยู่ข้างในแล้วครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ อยากไปอินเดียหาเวลาว่างก่อนจะไปอินเดีย พระปางเพิ่งไปมาพระปางบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าตรัสไว้ว่ามีสิ่งที่ที่ไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน ที่ที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานแล้วก็ที่เขาแบบว่าที่ที่เขาแบบว่าสอนธรรมอ่ะ อยากไปแล้วอ่ะ อันไหนใหญ่ใหญ่สุดอะ จริงเหรอ
อันนี้ต้นพิกุลอันนู้นต้นพญาสัตบรรณ
เอาอะไรดีเลือกเอาใหญ่ๆอยากเอาอย่างละครึ่งใช่ไหม เยอะเนาะอันนี้แหละอันนี้ก็ได้ครับ
พญาสัตบรรณก็ได้
ถ้าจะเอาให้ใหญ่กับพี่เป้เนี่ย
น้องพี่เป้
หน้าใกล้หินน่ะ
ด้วยกันดีกว่าไหมจะได้ไม่
จะได้ไม่เจ็บตัว
ชอบอ่ะชอบเวลาแบบว่ามาทำบุญอย่างเงี้ยสบายใจดีที่แบบ
อธิษฐานให้แฟนคลับสวยๆด้วย
อะไรนะอธิษฐานให้แฟนคลับสวยๆด้วยเหรอ
พร้อมด้วย
ต้องอธิษฐานให้แฟนคลับสวยๆด้วยอ่ะ
อธิษฐานให้แฟนคลับรวย
เออใช่ได้มีเงินมาให้น้อง
ๆให้แฟนคลับที่ยังโสดที่มีแฟนทุกที
แหมมีแฟนดิพี่ตีอ่ะ
อี
โดนทิ้งแล้ว
อ้าวไปว่าพี่เขา
ไม่รอนเขาบอกรอนโดนทิ้ง
วันนี้หน้าโบมปะ
ได้เลย
ไม่น้อย
เป็นสิว
หล่อมากเรียวลูกสิว
เม็ดเนี้ย
หล่อ ไม่มี นี่ของครับน้องอิงบุญ
จะไม่มีสิวได้ไงเมื่อคืนตี 2:30ยังไม่เห็นนอนเลย
ทำอะไรวะที่สองอ่ะ
รับแอดเฟซ
รับ add เฟซบุ๊ก
เออใช่รับแอดอยู่
บุ๊กอยู่
ทำไม
เก็บไว้นี่ตื่นมาเก็บไว้นี่อ่ะ
ทางนี้รูปหนึ่งลูก
มาเก็บความสนุก
รอรูปหนึ่งค่ะ
ตอนหลอกแพ้น้ำไงไปต่างจังหวัดอย่างนั้นทุกทีเลยกลับมา
อันนี้ให้แล้วเหรอ
รู้ป่ะแล้วเป็นที่เดียวกับปางด้วยนะ
หรอ
แล้วปางก็เป็นตรงเนี้ย
มันติดต่อปะ
ไม่ติดหรอก
สรุปกวางชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกว้างอ่ะ
เอาชื่อพี่อูอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ที่พี่อูทวิตอ่ะ
ชื่ออะไรนะอะไรนะเพราะมันชื่อประหลาดประหลาดชื่อเกาหลีด้วยอ่ะพี่อูอ่ะตลกอ่ะชื่อกว้างอ่ะเราพิมพ์อยู่เลยนะ กว้างตัวนี้มีกว้างเต็มไปหมด
ก็ให้ในไล่เถียงกันสักประมาณ50ความคิดเห็นอะ
เหรอจริงเหรอเถียงกันใหญ่เลยเหรอ
ระหว่าง
กระทู้จะได้วิ่งไง
เขาใหญ่มันมีกว้าง อะไรกว้าง
มันมีเม่นด้วยอ่ะเม่นตัวเท่านี้ครับนะคือเดินไม่เมื่อจะเดินอยู่แล้วมันมีตัวเดินอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเล่าทีเดียว
นึกว่าลิงอ่ะ ตอนแรกก็นึกว่าลิงก็เดินไปเม่นนี่หว่า
ไป
เดินหนีอ่ะ
ข้างในรอเขาเลย ไปร้อนว่ะ อย่าตกใจนะข้างบนอะไรร้อนว่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไปดูข้างบนไม่รู้อ่ะ
มูเค้ก วางไว้ก่อน เดี๋ยวพอว่างพอว่าง
อุ้ยชอบเขาที่หนองขอนะ
ครับผม ได้เลย